ใช่หมดแล้วเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
บนโต๊ะก็มีกะ
ถ้ามีทำไมไม่เอาให้ล่ะ
แม่ล้างมืออยู่ข้าวดมกะ
กีท่าไข่
เอ้า กินไหมนะ
ไม่กินละ
เห็นบ่
สุดเหงาที่มีได้เจอ
หนูน่าปิดเสียงหน่อยแม่
ทำไม
มันจะโดนเหลือง กดหยุดก่อนก็ได้ เมื่อมันเขา เอาทำอะไรเนี่ยเธอ
แม่มีที่ชาร์จแบตไหม
หืม
หมดแล้วลูก
มันเกี่ยงแล้วค่ะ
พักผ่อนพักผ่อน
เออถ้าโทรศัพท์พ่อแบตหมดล่ะ
พ่อก็ไปให้ยายชาร์จให้
กลับบ้านไง
พ่อเสียตังค์20 บาทจ้ะค่าชาร์จ
มีด้วยเหรอเขามีชาร์จเหรอ
โอ้
ก็เพิ่งเอามาเนี่ย
ไม่ทันเนี่ย
ตอนนี้ยายเอวังแล้วลูกเอ้ย
จะนอนหลับแล้ว
ปิดทั้ง ปิดอันนี้ด้วยนะ ปิด ให้มันแบบมืดๆเลย
เงียบปิดเลย มีฝั่งนู้นอ่ะกำลังนั่งกินกัน
เงียบแล้วนาทีเงียบหรอ
อืม กีท่าไข่ โอ้ย มันก็เฮียใส่หมดแล้วหนู
ตามนั่นเลย ตามสภาพ จริงๆน่ะไม่ต้องเอาทานใส่ขนาดนี้แต่กีไปบางๆเลยเบาๆก็ได้
โอ้ยแม่เอาออกให้หน่อย
เอาเลยค่ะลูก
นานาไปทำให้เขาหน่อย
เดี๋ยวค่อยปิดได้ไหมบัว
ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้ล่ะ
ปิดแม่มันอยากมืดๆจะได้นอน
เออเออเข้าไปนอนก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้
แม่มาทำ
เออนี่แม่ทำให้
เดี๋ยวแม่ปิ้งอันนี้อยู่แป๊บเดียว
ไม่แม่มา
มันไปเมื่อกี้นี่ที่ไม่ใหม่ได้
มันใหม่แล้วเนี่ยลูก เดี๋ยวแม่ปิ้งไอ้ เข้า
เทได้ละ
ให้ก่อน เออหนูเก่งอยู่แล้วลูก เอาเห็นไฟไหมน่ะ เดี๋ยวพ่อส่องไฟให้
ได้ละ เอาเด็ก
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ไม่บอกว่าจะปิด